เรื่องย่อ
แอร์ แผนล่าลายเซ็นยอดตำนาน ประเภทของหนัง ดราม่า ตลก เรื่องจริงของตำนานวงการกีฬาบาสเกตบอล กับเรื่องราวอันน่าเหลือเชื่อ ก่อนที่ไมเคิลจอร์แดนจะเป็นไอคอนนักบาสเกตบอลที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ เอ็น บี เอ ที่เล่าถึงเรื่องราวพลิกเกมอันน่าเหลือเชื่อของสองคู่ค้าธุรกิจ ไมเคิลจอร์แดนดาวรุ่งหน้าใหม่ในตอนนั้นกับไนกี้แบรนด์รองเท้าหน้าใหม่ ที่ปฏิวัติโลกของกีฬาและวัฒนธรรมร่วมสมัยด้วยแบรนด์แอร์จอร์แดน
จบไปแล้วนะคะกับเรื่องย่อ
แอร์ แผนล่าลายเซ็นยอดตำนาน
ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ